สวัสดีครับ สบายดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากช่องใหม่ด้วยครับผม เขยลาวไรเดอร์นะฮะ วันช่องนี้จะมาให้ความรู้ คู่ชีวิตบ่าวไทยสาวลาวนะฮะ เป็นช่องใหม่แนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่มาแชร์ความรู้ ให้เพื่อนๆนะ คนไหนอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับตัวผมหรือว่าสาวลาวว่าใช้ชีวิตคู่กันยังไงเนาะ เรื่องเอกสารต่างๆ นี่เป็นช่องใหม่เพื่อจะให้ความรู้ก็ แสดงความคิดเห็นแล้วก็ตั้งกระทู้ถามไว้ได้นะครับ ผมก็จะให้ความรู้และประสบการณ์ต่างๆที่ผมกับแฟนเนี่ยอยู่กันมา 8 ปีแล้ว อันนี้ผมก็กับแฟนก็ผูกแขนกันเรียบร้อยแล้ว แต่เหลือแค่จดทะเบียนสมรส อันนี้คือจะเป็นช้อยสุดท้ายที่ผมตั้งใจจะทำ มันก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะฮะ ผมกับแฟนนี้ก็มาทำมาหากินกันอยู่ที่แถวแถวริมทะเลเนี่ยฮะ แถวบางแสน อาจจะเคยเห็นผมมั่งในช่อง TikTok หรือไม่ก็ Facebook ก็เลยอยากจะมาทำช่องลง YouTube ของตัวเองมั่ง เพื่อจะพี่น้องชาวลาวนะ อยากจะโดยเฉพาะโซนบ้านจิกโพนทองนะฮะ จำปาสัก อันนี้ผมก็ไปเที่ยวบ่อยมากเลย คิดถึงแม่ยายมากเลย เพราะว่าไม่ได้ไปหลายปีแล้วติดโควิดครับ น่าจะเกือบ3 ปีแล้ว ผมไปแต่งล่าสุดก่อนที่โควิดจะมี นี่ผมกับแฟนก็ทำงานกันอยู่ที่เมืองไทยนะฮะ ปกติก็จะไปกันทุกปีทุกปี 2 ปีหลังนี้ก็ไม่ได้ไป เนี่ยที่ผมยิ้มนี่ไม่ใช่แล้วแฟนยิ้มอยู่ข้างหน้า <laughs> หัวเราะใส่ผม อาจจะเป็นช่องใหม่อาจจะเขินหรืออะไรอย่างนี้ ฝากด้วยแต่ว่าความรู้แบ่งปันกันได้ว่าทำยังไงจะให้แฟนอยู่กับเราโดยไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยทำให้ได้ครับ แนะนำให้ได้ ไม่ว่าจังหวัดไหน ผมก็อยากให้สาวลาวทุกๆคนน่ะ อยู่กับสามีไทยที่ถูกกฎหมายเนาะเพื่อให้ความรู้อะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วก็ติดตามชีวิตการทำงานของผม ผมปกติผมก็ทำงานเกี่ยวกับ organize แล้วก็ว่างๆก็ไปขับรถส่งอาหารนะ หรือว่าไรเดอร์ ผมก็เลยตั้งชื่อว่าช่องเขยลาวไรเดอร์ เพื่อจะให้แบบเหมือนให้มันจำง่ายเนาะ ก็เลยไม่ได้ตั้งชื่ออะไรมากมาย แต่ก็ฝากพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ สบายดีก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ฝากกดติดตามด้วย ถ้าผม ไปผมก็จะไปเยี่ยมเนาะหาพี่น้องชาวปากเซพี่น้องไรเดอร์แพนด้าที่อยู่ ฝั่งปากเซเนี่ยผมก็ได้ดูคลิปหลายๆท่านเหมือนว่าผมอยากจะไปเที่ยวหาไปแลกสติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้ ผมก็ ฝากกดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆอยากรู้อะไรก็ สอบถามได้ครับสอบถามได้ว่าชีวิตคู่เป็นยังไง ใช้เงินเท่าไหร่ทำแบบไหนถึงจะถูกต้อง อยากรู้ชีวิตคู่ของ ผมว่าเป็นยังไงมายังไง ว่างๆผมก็จะทำ เป็นแชร์ประสบการณ์ลง YouTube มาให้ฟังนะครับเราแบ่งปันกันได้ครับ ฝากกดติดตาม เขยลาวไรเดอร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ